สัญญาณอันตรายบ้านและคอนโดติดลบหนักสำนักวิจัยอสังหาริมทรัพย์นะครับก็ได้ออกมาคาดการณ์ว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ปีนี้เนี่ยติดลบที่ 18% คาดการณ์ว่าจะมีมูลค่าทั้งหมด 450,000 ล้านบาทนะฮะในขณะที่ปีที่ผ่านมา 2566 นะฮะอยู่ที่ 550,000 ล้านบาทนะฮะแน่นอนว่าท่ามกลางปัญหาที่รุมเร้านะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจที่ตกต่ำกำลังซื้อหดหายและก็หนี้ครัวเรือนที่เพิ่มสูงขึ้นก็กดดันยอดขายไม่ให้เติบโตไปมากกว่านี้ดังนั้นเพื่อรักษากระแสเงินสดให้อยู่ในมือตลอดเวลาก็เลยต้องกระตุ้นจูงใจให้คนซื้อโดยแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆซึ่งประชาชาติ Recap วันนี้จะมาสรุปโปรโมชั่นของ Developer อสังหาริมทรัพย์แต่ละรายให้ฟังกันนะครับเริ่มกันที่ศุภาลัยก่อนเขาก็เอาพื้นที่ 5 ทำเลเป็นกรุงเทพตะวันออก 4 ทำเลก็จะเป็นบางนาลาดกระบังรามอินทราและรามคำแหงและก็พื้นที่ในจังหวัดฉะเชิงเทราอีกหนึ่งซึ่งราคาอสังหาเนี่ยก็จะไม่เกิน 2,200,000 บาทนะฮะเริ่มต้นโดยสำหรับลูกค้าที่จองซื้อบ้านพร้อมอยู่หรือการผ่อนดาวน์ทุกรูปแบบนะจำนวน 11 โครงการใน 5 พื้นที่ที่กล่าวมาเนี่ยนะก็จะรับส่วนลดสูงสุด 3 ล้านบาทตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้ในส่วนของอนันดานะครับก็ได้เทสต็อกคอนโดหรู 5 โครงการด้วยกันเป็นคอนโดระดับ Luxury เลยนะฮะมาจัดส่วนลด 1 ล้านบาทแล้วก็มีโปร on top เสริมให้อย่างเช่นฟรีค่าส่วนกลาง 1-5 ปีซึ่งเงื่อนไขก็คือจะต้องซื้อหรือจองตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายนนะครับ 5 คอนโดที่อนันดาเอามาเทสต็อกก็ได้แก่แอสตันอโศกพระราม 9 แอสตันสีลมแอสตันเรสซิเดนซ์สุขุมวิท 41 IDEO Cube สุขุมวิท 36 และโคโค่พาร์คราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ 7.29 ถึง 17.89 ล้านบาทอีกบริษัทหนึ่งก็น่าสนใจนะฮะบริษัทสโคปนะฮะก็ได้จัดแคมเปญผ่อนต่ำล้านละ 1,200 บาทลดต้นลดดอกด้วยนำคอนโด 2 แห่งนะฮะที่เป็นคอนโดระดับ Luxury ก็ได้แก่สโคปหลังสวนและก็สโคปพร้อมสีเปิดโอกาสให้ลูกค้าเลือกว่าจะผ่อนต่ำล้านละ 1,200 บาทหรือเลือกรับแพ็กเกจสินเชื่อดอกเบี้ย 0.99% นาน 2 ปีในส่วนของสโคปพร้อมสีนะฮะโครงการนี้ห้องไซส์ 28-32 ตารางเมตรเนี่ยราคาอยู่ที่ 6.25 ถึง 6.95 ล้านบาทลูกค้าก็จะสามารถผ่อนเริ่มต้นที่ 7,500 บาทในส่วนของ Origin นะครับก็ชื่อแคมเปญก็น่าสนใจซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าอ่ะยังไง Origin จัดบ้านและคอนโดพร้อมอยู่ทั่วประเทศนะฮะ70 โครงการมาจัดแคมเปญถึงเวลาช้อนสำหรับลูกค้าที่ซื้อและโอนภายในช่วงวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะฮะก็จะมีการร่วมมือกับพันธมิตรสถาบันการเงินโดยการมอบสิทธิประโยชน์ว่าใครซื้อปีนี้เริ่มผ่อนปีหน้าหรือเลือกรับแพ็กเกจผ่อนต่ำเริ่มต้นเดือนละ 3,000 บาทรวมทั้งมอบส่วนลดมูลค่าสูงสุด 40% โดยคอนโดราคาเริ่มต้น 1.49 ล้านบาท ส่วนบ้านแนวราบก็เริ่มต้นที่ 2.29 ถึง 24.9 ล้านบาท ส่วน Developer รายสุดท้ายก็คือพฤกษานะครับ ก็ได้ไปจับมือกับ SCB แล้วก็เลยเสนอแพ็กเกจเงินกู้ปล่อยสินเชื่อให้กับสมาชิกที่เป็นพนักงานบริษัท หรือพนักงานในองค์กร 20 แห่งที่เป็นลูกค้าของ SCB อยู่แล้วนะฮะ ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะได้สิทธิประโยชน์ 3 ต่อนะครับ ใช้สำหรับโครงการอสังหาริมทรัพย์ของพฤกษา Real Estate อีก 122 โครงการ สิทธิประโยชน์ 3 ต่อที่ให้กับบรรดามนุษย์เงินเดือนในองค์กรต่างๆ 20 องค์กรเนี่ย ต่อแรกเลยก็คือส่วนลดสูงสุด 2 ล้านบาท แล้วก็จะมีของแถมอย่างเช่นฟรีค่าโอน ฟรีค่าส่วนกลาง เครื่องปรับอากาศเฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์ smart home ในบ้าน และก็บัตรกำนัลคลิกซี่นะฮะ ต่อที่ 2 ก็คือรับส่วนลดบริษัทพันธมิตรเพิ่มอีก 10,000 บาท ต่อบ้านราคา 1 ล้านบาท ถ้าบ้านราคา 2 ล้านก็ได้รับ 20,000 บาท และต่อที่ 3 ก็คือส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมสำหรับลูกค้าสวัสดิการองค์กรนะฮะ อย่างที่บอกไป 20 แห่งที่เป็นลูกค้าของ SCB อยู่แล้วนะ ก็จะมีสิทธิพิเศษอย่างเช่น มอบส่วนลดเพิ่มอีก 1% และก็ส่วนลดเพิ่มอีก 1 ถึง 30,000 บาท บุคลากรในสังกัดองค์กร 20 แห่งของ SCB นะฮะ จะได้รับดอกเบี้ยที่ 2.99% นาน 3 ปี จากอัตราดอกเบี้ยปกติ 3.64% ต่อปี รวมทั้งพิจารณาวงเงินกู้สูงสุด 110% เพื่อใช้ส่วนต่างที่เหลือไปซื้อของตกแต่งบ้าน ทั้งหมดคือประชาชาติ Recap ในสัปดาห์นี้ ฝากติดตามข่าวสารผ่านเว็บไซต์ประชาชาติ .net และทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ